สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Number One Sentai Gozyuger DX Sentai Ring Set King Ohger and Boon Boomger สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแหวนของเหล่าเซนไตรุ่นพี่นั่นเอง ซึ่งในเรื่องก็จะเป็นไอเทมที่ใช้ในการแปลงร่างของโกจูเจอร์และ Universe Warrior แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนของแพ็กเกจด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็มาเริ่มดูกันที่เซนไตริง คิงโอเจอร์ที่มาในธีมสีทอง ซึ่งแหวนของเซนไตรุ่นพี่ก็จะมาในรูปแบบเดียวกันนะครับ ของคิงโอเจอร์ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของก๊อตคูงาตะและปราสาทคิงคอเคซัสคาบุโตะในส่วนด้านหลังแหวนของเหล่ารุ่นพี่ก็จะมีกิมมิคคือความเป็น quiz ring ที่ก็ให้เราเดาว่าใครอยู่ด้านหลังแหวนวงนี้ ซึ่งเมื่อเราทำการหมุนแหวน ก็จะพบกับเรนเจอร์สีแดงที่เป็นคำตอบกันนั่นเอง ซึ่งสำหรับแหวนนี้ก็คือ KUWAGATAOHGER ถัดมากับเซนไตริง บูนบูมเจอร์ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของเหล่าบูนบูมคา และเมื่อหมุนแหวนก็จะเป็นภาพของ BUNRED ตัวขยายแหวนที่ก็ยังคงมีมาให้กันเช่นเดิมในส่วนของการเล่นกับเทกาซอสก็จำเป็นต้องหมุนแหวนด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะติดที่ส่วนด้านล่าง แล้วเราก็มาเล่นกับ DX เทกาซอสกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงที่ได้จากการใช้เซนไตริง คิงโอเจอร์ ในส่วนของเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็ท่าไม้ตาย แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแหวนบูนบูมเจอร์กันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเสียงที่ได้จากการใช้เซนไตริง คิงโอเจอร์ แล้วก็บูนบูมเจอร์สำหรับปีนี้ก็คงต้องยอมรับกันว่าเสียงออกมาค่อนข้างน้อย เพราะมีแค่การพูดชื่อขบวนการออกมาเท่านั้น แต่ก็เข้าใจกันได้ว่า เพราะต้องมีเสียงครบทั้ง ห้าสิบ ขบวนการ จะใส่เสียงเอฟเฟกต์มาทั้งหมด ด้วยราคาเท่านี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้กันนะครับ ก็คงต้องมารอดูว่าจะมี Memorial Edition ออกมาตามหลังกันอีกไหมสำหรับแหวนเซนไตริง ผมเองก็ไม่น่าจะได้เก็บกันครบ เพราะตัวเซนไตริงก็กระจายออกไปทั้ง DX กาชาปอง แล้วก็ Candy Toy ซึ่งสองอย่างหลังก็ต้องยอมรับว่าในบ้านเราหายากกันพอสมควร ชุดนี้ผมก็เลือกเก็บ เพราะเอามาลองๆกันดูนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่หลักๆ ผมก็คงจะเน้นเก็บตัวไอเทมที่เป็นของเหล่าโกจูเจอร์กันซะมากกว่า ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ